สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต หนึ่ง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม โรง โรงเรียนที่มีในระบบเซตซึ่งได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ที่ระบุความบกพร่องในการศึกษาเรียนรวมจำนวน เจ็ดสิบเก้า โรง นักเรียนเรียนรวมจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน บริหารงานภายใต้การดำเนินงานโดยการนำของดอกเตอร์สำรวยภักดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต หนึ่ง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ให้ความสำคัญในการจัดการศึกษาเรียนรวม ซึ่งได้กำหนดไว้ในกลยุทธ์ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทุกประเภท ให้ได้รับโอกาสได้รับความเสมอภาคเท่าเทียมในการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต หนึ่ง มีกระบวนการดำเนินงานเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรวมและนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอย่างเป็นรูปธรรมดังนี้ กำหนดโครงการเพื่อพัฒนาส่งเสริมการจัดการศึกษาเรียนรวมอย่างต่อเนื่องทุกปีงบประมาณ ดำเนินกิจกรรมตามโครงการมีกิจกรรมประกอบด้วย การพัฒนาผู้บริหารโรงเรียน ครูผู้สอนและพี่เลี้ยงเด็กพิการครบร้อยละร้อย ให้มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารโรงเรียนเรียนรวมโดยใช้บริหารตามโครงสร้างซีด กระบวนการ อาร์ ที ไอ เทคนิคการสอนที่มีประสิทธิภาพ แนวทางการวินิจฉัยจากแพทย์เพื่อส่งต่อในการช่วยเหลือ การวางแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล การวัดและประเมินผล การจัดสภาพห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การนำ เอ ไอ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ การบันทึกข้อมูลในระบบเซต เจตคติต่อการปฏิบัติหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กพิการ การส่งต่อนักเรียนในสถานศึกษาที่เหมาะสมกับความบกพร่องของนักเรียน สร้างความรู้ความเข้าใจกับศึกษานิเทศเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเรียนรวม เพื่อให้ศึกษานิเทศทุกคนสามารถนิเทศการจัดการศึกษาเรียนรวมในเครือข่ายที่รับผิดชอบได้ทุกคน ส่งเสริมโดยการจัดทำคู่มือการจัดการศึกษาเรียนรวม สนับสนุนให้สถานศึกษาขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา การขอรับทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มประสานโรงพยาบาลเพื่อวินิจฉัยนักเรียนที่ผ่านการคัดกรองโดยครู ส่งเสริมสถานศึกษาให้ส่งต่อนักเรียนที่มีความบกพร่องสู่สถานศึกษาที่มีความเหมาะสมกับความต้องการจำเป็นพิเศษ ส่งเสริมให้สถานศึกษาทุกโรงดำเนินการตามกระบวนการ อาร์ ที ไอ การจัดทำ ไอ อี พี ในรูปแบบคณะกรรมการ ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเครือข่ายบูรณาการด้านการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาเรียนรวมตามบริบทของแต่ละหน่วยงาน จำนวน สิบห้า เครือข่าย การนิเทศการจัดการศึกษาเรียนรวมร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ข้อเสนอแนะกำลังใจในการจัดการศึกษาเรียนรวม สร้างขวัญกำลังใจโดยการคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาเรียนรวมระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้บริหารโรงเรียน ครูผู้สอน และพี่เลี้ยงเด็กพิการ ในการช่วยเหลือนักเรียนที่มีภาวะเสี่ยง หรือมีแนวโน้มบกพร่องทางการเรียนรู้ เกียรติบัตรการสนับสนุนการจัดการศึกษาเรียนรวมดีเยี่ยม จากการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ส่งผลให้นักเรียนในระบบเซตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าร้อยยี่สิบแปด คน ผ่านการประเมินตาม ไอ อี พี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหกสอง จากการดำเนินงานดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ได้ขยายผลและต่อยอดเพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนตามความสามารถและความถนัดเฉพาะบุคคล ผ่านการส่งต่ออย่างเป็นระบบด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน โดยการขยายผลในระดับต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา อาทิ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติความรู้ด้านการจัดการเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนภายในเขตพื้นที่ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อการดูแลและส่งต่อนักเรียนอย่างเป็นระบบ รวมทั้งส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติงานที่ดีด้านการจัดการศึกษาเรียนรวมในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรวมอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียน ครูผู้สอน บุคลากรที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายทุกเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาเรียนรวม โดยประสานความร่วมมือในการให้โอกาสกับนักเรียนทุกคน ได้พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ตามแนวคิด
No Child Left Behind.
เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม เป็นการเปิดประตูให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ผ่านการปรับรูปแบบการสอน สื่อ และกิจกรรมให้หลากหลายและเหมาะสมกับความต้องการเฉพาะบุคคล ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนสามารถเติบโตด้านวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พร้อมก้าวสู่สังคมอย่างมีคุณภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และพร้อมนำพาผู้เรียนก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงและมีคุณค่าอย่างยั่งยืน